สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ที่สวนอีกเช่นเคยค่ะ ไปไหนไม่รอดก็ต้องมาอยู่สวนนี้แหละค่ะ แต่วันนี้คุณครูมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าสองวันมาเนี้ยฝนก็ตกอยู่นะคะ แต่เมื่อคืนตกหนักหน่อย คุณครูรู้สึก มีความรู้สึกห่วงต้นไม้นะคะ คุณครูก็เลยมาสวนแต่เช้าค่ะ ก็เอาอาหารมาให้เจ้าทองดำด้วยนะคะ ค่ะ แต่เพื่อนๆคะ พอคุณครูมาถึงแล้วคุณครูใจหายมากเลย เพราะว่ามันจากเมื่อวานกับวันนี้มันหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เพราะน้ำในบ่อของคุณครูอะเมื่อวานน่ะมันต่ำกว่าระดับพื้นเนี่ยประมาณถึงห้าสิบเซนค่ะ แต่วันนี้เพื่อนดูสิคะ เจิงนองเลยค่ะ ท่วมหมดเลยนี่ บริเวณบริเวณพื้นเนี่ยค่ะ ท่วมหมดเลยค่ะ ก็คุณครูตกใจมากเลย ว่าน้ำมันมาทางไหนค่ะ เนี่ยค่ะ เจิงหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูอีกที่หนึ่งซึ่งคุณครูเป็นห่วงนะคะ ก็คือหลังเรือนเพาะชำของคุณครูนั่นแหละค่ะ ว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ ชมกับคุณครูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาไปชมทั่วๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาอาหารไปให้เจ้าทองดำก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ด้านหลังของคุณครูเนี่ยค่ะ เนี่ยด้านหลังของคุณครูที่เป็นแปลงผักเนี่ยค่ะ ด้านหลังของคุณครูทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ นี่ น้ำเจิงเลยนะคะ คุณครูก็ปลูกต้นไม้ใหม่ๆเอาไว้หลายต้นมากเลย ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่า คุณครูเป็นห่วงต้นกล้าค่ะ เป็นห่วงต้นกล้ามากเลย ว่าต้นกล้าที่วางกับพื้นไว้นั่นน่ะ เมื่อโดนน้ำสภาพอย่างนี้จะรอดไหมนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมคะ น้ำเต็มเจิงเลยนะคะ คุณครูก็คงจะต้องแก้ปัญหาค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องอยู่สวนเยอะหน่อยนะคะ อาจจะต้องแก้ปัญหาหาทางเอาเอาน้ำออก เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆเดินไปที่ต้นน้ำนะคะ ที่คุณครูคิดแล้วแหละว่าต้นน้ำที่เข้าบ่อคุณครูเนี่ยมาจากไหนนะคะไปเดี๋ยวเดินไปชมด้วยกันเลยนะคะ ว่าสภาพของเอ่อน้ำที่เข้ามาน่ะเข้ามากี่ทางและเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำเจิงเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ คุณครูก็พาเพื่อนๆมาชมอันนี้น้ำเข้าบ่อเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูในบริเวณสวนป่าสักนิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าน้ำมันจะเข้าถึงในสวนป่าของครูหรือไม่ เพราะครูเป็นห่วงต้นสักค่ะ โชคดีไปนะคะ บริเวณนี้ไม่ท่วมนะคะ ถ้าท่วมมาแย่เลย เพราะว่าไม้สักเนี่ยเขาก็ไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำนะคะ ปีที่ผ่านมาน่าจะเกือบสองปีอะน้ำท่วมมาถึงบริเวณนี้สักครูตายไปสี่ต้นค่ะ ที่มาของน้ำนะคะ ที่ท่วมสวนของคุณครูก็คือมาจากนาบริเวณนี้ค่ะ เขาจะปล่อยออกมาจากในนานี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าร่องน้ำแล้วก็มาผ่านเข้ามาในท่อที่จะผ่านเข้าบ่อในสวนของคุณครูนะคะเนี่ย นี่คุณครูก็ได้ให้เขาได้แก้ไขแล้วนะคะ โดยการมาปิดทางน้ำก่อน เอาเฉพาะหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คงจะต้องดูปัญหาต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในการนำเสนอบรรยากาศน้ำท่วมสวนครูในวันนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ